สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงานเป็นพนักงานขับรถรายได้ 27,000 บาท รับหลายอัตราแล้วก็หลายจังหวัดด้วยมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ และสำหรับรายละเอียดงานในวันนี้ค่ะ โดยทางบริษัท Good Team Enterprise จำกัดนะคะ อยู่หลายจังหวัดนะคะ ก็มีหลายสาขานั่นเอง ประกาศรับสมัครพนักงานขับรถส่งน้ำมัน รายได้นะคะ เริ่มต้นที่ 21,000 บาทถึง 27,000 บาท และครั้งนี้ค่ะทางบริษัทประกาศรับหลายอัตราอีกด้วย รายละเอียดงานหลักๆนะคะ ก็มีหน้าที่นำส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันที่ได้รับมอบหมายให้ถูกต้องตรงเวลาอย่างปลอดภัย ปฏิบัติงานตามขั้นตอนของคู่มือของพนักงานขับรถนะคะ บริการลูกค้าด้วยความสุภาพเรียบร้อย ดูแลความสะอาดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ให้เป็นที่เรียบร้อย ปฏิบัติตามกฎระเบียบและก็นโยบายของทางบริษัทอย่างถูกต้อง ส่วนสถานที่ที่เขารับปฏิบัติงานอยู่นะคะ มีหลายจังหวัดเลยค่ะ อันแรกนะคะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ มีที่ชลบุรี มีปทุมธานีค่ะ มีสมุทรสาคร จังหวัดสงขลา จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดระยองนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดลำปาง แล้วก็จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง ใครที่อยู่แถวจังหวัดที่เขาประกาศรับนะคะ ก็ลองไปสมัครกันดูนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ขอเป็นเพศชายค่ะ อายุ 28-55 ปี วุฒิการศึกษาใช้วุฒิป.6 ขึ้นไป มีใบอนุญาตขับขี่ชนิดที่ 4 นะคะ เป็นขนส่งวัตถุอันตราย มาไม่น้อยกว่า 1 ปี มีประสบการณ์ขับรถ 10 ล้อ 6 ล้อ หรือว่า 22 ล้อ มาไม่น้อยกว่า 3 ปี มีใจรักการบริการนะคะ มีความซื่อสัตย์ขยัน สามารถทำงานเป็นกะได้ สามารถออกต่างจังหวัดได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเอง ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ สวัสดิการของที่นี่ก็จะมีประกันสังคม มีเงินช่วยเหลือ กรณีพนักงานต่างๆนะคะ วันหยุด มีการปรับเงินเดือน สวัสดิการต่างๆ ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ มีเครื่องแบบ มีค่าเดินทาง มี เงินช่วยเหลือกรณีต่างๆด้วย อันนี้ก็เป็นสวัสดิการคร่าวๆจากทางบริษัทนั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากสมัครเรามาดูวิธีการสมัครกัน วิธีการสมัครวิธีแรกคือ สมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัท หรือจะสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทก็ได้ หรือว่าจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ ซึ่งแต่ละบริษัทนะคะก็ มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ หลายหลายที่ให้เลือกสมัครเลยนะคะ บริษัทนะคะ บริษัทใหญ่นะคะ จะตั้งอยู่ที่เลขที่ 81/3 ถนนเชื้อเพลิง อยู่แถวแขวงช่องนนทรีนะคะ เขตยานนาวากรุงเทพมหานครค่ะ ก็ใครที่จะติดต่อนะคะ หรือว่าสอบถามว่าจังหวัดอื่นๆ สมัครได้ที่ไหนนะคะ ก็ลองสมัครลองติดต่อผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีนะคะ เจนก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ